สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธาสนีโลหะ ชั้นหกทับหนึ่งเลขที่ สามสิบแปด นะคะ วันนี้จะออกมาอธิบายลิมิตของฟังก์ชันค่ะ โจทย์ก็คือลิมิตของฟังก์ชัน square root สามบวก สอง x ลบสามส่วน x ลบสามเมื่อ x เข้าใกล้ สาม เมื่อแทนค่า x เท่ากับ สาม ลงไปในโจทย์นะคะ ปรากฏว่าได้ ศูนย์ส่วนศูนย์ ซึ่งแสดงว่ายังสรุปไม่ได้ต้องหาค่าของลิมิตต่อ วิธีทำก็คือลิมิตของฟังก์ชัน square root สามบวก สอง x ลบสามส่วน x ลบสามเมื่อ x เข้าใกล้ สาม นำมา conjugate เพื่อกำจัด square root นะคะ ก็คือ conjugate กับ square root สามบวก สอง x บวกสามส่วน square root สามบวก สอง x บวกสามก็จะได้ลิมิตของฟังก์ชัน วงเล็บสามบวก สอง x ทั้งหมดคูณกับลบเก้าส่วน x ลบสามคูณกับ square root สามบวก สอง x บวกสามเมื่อ x เข้าใกล้ สาม ก็ นำเก้าแจกเข้าไปในวงเล็บก็จะได้ สิบแปด x ลบยี่สิบเจ็ด ส่วน x ลบสามคูณกับ square root สามบวก สอง x บวกสาม ก็จะได้ลิมิตของฟังก์ชัน สอง วงเล็บ x ลบสามส่วน x ลบสามคูณกับ square root สามบวก สอง x บวกสามเมื่อ x เข้าใกล้ สาม เศษและส่วนเหมือนกันก็ตัดกันได้ก็จะได้ลิมิตของฟังก์ชัน สอง ส่วนวงเล็บสามบวก สอง x บวกสามเมื่อ x เข้าใกล้ สาม ก็จะได้ก็เอา สาม แทนค่าไปใน x ก็จะได้ สองส่วนหก ตัดทอนกันได้ หนึ่งส่วนสาม ขอบคุณค่ะ